สวัสดีครับชาว Cabal Infinite Combo ทุกท่าน วันนี้เราจะมาแนะนำการตั้งค่าปุ่มกดสำหรับคนที่ใช้ Emulator ฉบับ Luffy Gear ห้า และจะมาอธิบายนะครับ option ต่างๆ ภายในตัวเกมว่ามีอะไรบ้างและควรปรับยังไงนะครับ เริ่มหัวข้อที่หนึ่งเลยนะก็คือการวิธีการตั้งปุ่มกดนะครับ ไม่ยากครับ ไปที่ไอคอนทางด้านขวาเลยนะ สี่เหลี่ยมและมีจุดๆตรงกลางนะครับ กดเข้าไปครับ ของพวกคุณเนี่ยถ้าไม่เคยตั้งเลยมันจะมี keycap ขึ้นอยู่เต็มจอเลย ถ้าอันไหนที่พวกคุณไม่ถนัดเนี่ยคุณสามารถกดกากบาทปิดได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมล้างทั้งหมดเลยนะ เพราะผมแม่งไม่ถนัดสักอัน อ่ะ กดปิดไปเลย และวิธีการใส่ keycap กลับเข้ามานะครับ โดยการไปทางด้านขวาครับ วงกลมและมีอักษรตัว A นะครับ คุณลากมาครับ ยกตัวอย่าง skill Panic Cry ของผมเนาะ ผมถนัดกดด้วยปุ่มตัว Q นะครับ พอลากมาเสร็จแล้วนะครับ เขาจะให้เราระบุ keycap ครับ เราก็กดไปเลยนะครับ ตัว Q ป้าบแบบนี้ เสร็จปุ๊บ skill อื่นคุณก็ทำเช่นกันนะครับ อย่างเช่น อ่า เพื่อนๆบางคนอาจจะถนัดกด combo นะครับ ด้วยตัวเลขละกัน ผมเอาเป็นเลขสามเนาะ อ่ะผมก็จะตั้งไว้เป็นเลขสามนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตั้ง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 ไปให้หมดเลยนะครับ แม้กระทั่งตรงในจุดของการ
UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและดีที่สุดณตอนนี้ เพียงแค่วันละ แปด บาทเท่านั้น เปิดบัญชีเกมได้หลายอัน run เกมได้อย่างอิสระในเวลาเดียวกัน บอทได้ทั้งวันไม่มีสายหลุดออนไลน์เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านหรือที่ทำงาน หมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม เปลืองค่าไฟเน็ตไม่ดี ซี พี ยู ร้อน เพียงวันละ แปด บาทเท่านั้น ถูกกว่าค่าไฟอีก รองรับทุกระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และเว็บเบราว์เซอร์ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่าง แล้วใส่โค้ด Silver เพื่อรับเพชรและใช้เป็นส่วนลด สามสิบห้า บาทได้เลย การเล่นเกมก็จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเพื่อนๆ นี่แหละครับ UgPhone
เปิดคลังนะครับ อย่างเช่นกระเป๋าด้านบนนะครับ เราสามารถลาก keycap ไปวาง แล้วใส่ key ได้โดยผมถนัดกดตัว V นะครับปึ๊บแบบนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ การเปิดหน้าต่าง stat ตัวละครแบบง่ายแสนง่ายนะครับ เราก็ลาก keycap ไปเลยครับ ไปใส่ที่ไอคอนด้านซ้ายบนนะครับ ตรงหลอดเลือดเรานะครับ ผมถนัดกดตัว H นะครับปึ๊บ อ่ะ เรามาลองดูครับว่ามันทำงานไหมนะครับ โดยการกดบันทึกทางด้านขวานะครับ หลังจากที่เราตั้ง keycap แล้ว ป้าบ ผมจะเปิดหน้าต่าง stat ตัวละครนะครับ แบบรวดเร็วเลยนะครับ โดยการกดปุ่มตัว H ครับ มับ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ผมอยากจะเปิดคลังนะครับ แบบง่ายๆ โดยไม่ต้องเอาเมาส์ไปคลิกนะครับ ผมก็จะกดตัว V นี่ฮะ คลังก็จะขึ้นมานะครับ เบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วน Panic Cry ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เราสามารถกดปุ่มตัว Q ตามที่เราตั้งไว้ได้เลยแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ ตั้งเรียบร้อยนะครับ ตามนี้เลย ทีนี้ ถามว่ามีอะไรเพิ่มอีกไหมนะครับ มีครับผมแถมให้ วิธีการสไลด์แถบแบบโคตรง่ายนะครับ นี่ เห็นไหม ปกติเนี่ยพวกคุณจะต้องเอาเมาส์ไปคลิกมันนะครับ เห็นไหมต้องเอาเมาส์ไปคลิกมัน ซึ่งบางทีจังหวะเราคลิกเนี่ยอาจจะลั่นไปโดน buff ไปโดนยานะครับ ซึ่งทำให้มันเสียฟรีๆไปเลยนะครับ จังหวะที่เราไม่ต้องการ ฉะนั้นนะครับ วิธีการสไลด์แถบแบบง่ายมันมีครับ ทำตามนี้ฮะ ไปที่ฟังก์ชันเดิมเลยครับ รูปแป้นพิมพ์นะครับ เลือกนะครับ รูปวงกลมสายฟ้าเนาะ ลากมาที่ว่างเลย โดยเนี่ยผมเนี่ยตั้งใจนะครับ จะทำปุ่ม เอฟ หนึ่ง เนี่ยให้เป็นการสไลด์นะครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยถ้าต้องการเป็นปุ่มอื่นเนี่ยก็ตั้งได้เลยตามความต้องการเนาะ อันนี้ผมจะตั้งเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ หลังจากตั้ง เอฟ หนึ่ง แล้วเนี่ยให้เราทำการนะครับ กดเริ่มการบันทึก ก่อนที่เราจะกดเนี่ยผมต้องอธิบายก่อนว่ามันจะเป็นการ record ในสิ่งที่เราทำหลังจากเรากดเริ่มบันทึกนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยเราจะทำการบันทึกการสไลด์แถบนะครับ ก็คือแถบ skill เนี่ยให้มันสไลด์ไปซ้ายไปขวาแล้วแต่ความต้องการ ซึ่งผมต้องการให้ เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันสไลด์แถบหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะทำการกดบันทึกปุ๊บ แล้วผมก็จะรีบกดสไลด์แถบหนึ่งครั้ง แล้วกดหยุดที่ด้านขวาบนของจอนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ กดเริ่มครับ กดสไลด์แถบหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดหยุดที่ด้านบน อ่า แค่นี้เลย เสร็จแล้วเราลองกดบันทึกทางด้านขวาดูครับ ว่าเราใช้ได้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะกด เอฟ หนึ่ง นะครับ นี่ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เอฟ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นี้เลย เพื่อนๆก็จะสามารถสไลด์แถบ skill นะครับ ได้อย่างง่ายโดยไม่ต้องเอาเมาส์มานั่งสไลด์เองเลย โอเคไหมอ่ะ ต่อไปนะครับคำถามที่ยอดฮิตเลยก็คือวิธีการ zoom in zoom out ของเกมนี้แม่งทำยังไงนะครับ เอ่อ ถ้าเราเล่นในมือถือเนี่ยคงไม่ต้องบอกง่ายๆนะครับ แต่ใน Emulator นะครับ วิธีการง่ายๆเลยสำหรับผมเนี่ยนะครับ ก็คือการ control ค้างครับ แล้วกลิ้งลูกกลิ้งเมาส์นะครับ กลิ้งขึ้นก็เป็น zoom in กลิ้งออกนะครับเป็น zoom out อ่า แต่ถ้าใครกลิ้งไม่ได้นะครับ ให้สังเกตตรงทางด้านซ้ายของตัวแถบ skill นะครับ มันจะมีคำว่าซูมอยู่ ถ้ามันล็อกอยู่ แปลว่าคุณจะกลิ้งมันไม่ได้นะครับ เห็นไหม มันจะไม่ มันจะไม่ไปนะครับ มันจะเออเออหน่อย แต่ถ้าคุณปลดล็อกมาแล้วนะครับ คุณจะกลิ้งเข้ากลิ้งออกได้นะ อ่า แบบนี้นะครับ มันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ เป็นถือว่าเป็นปกตินะครับ ก็ออกให้ได้ อ่าเขาเรียกว่าซูมออกให้ได้ตามระยะที่ต้องการแล้วกดล็อกเลย แค่นี้ครับ จบสำหรับการ zoom in zoom out แล้วก็มาในส่วนของการตั้งค่า option ภายในเกมนะครับ Cabal Infinite Combo เรามาดูกันเลย กดที่เมนูครับ เลือก option ด้านล่างเป็นรูปเฟือง แถบแรกนะครับ ผมจะอธิบายนะครับ ให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยนะ อะไรที่ไม่จำเป็นผมอาจจะข้ามนะครับ ก็เพื่อนๆไปลองเล่นเอาเองได้ ส่วนที่หนึ่งครับ การตั้งค่ากราฟิกนะ ผมจะปิดระยะการมองเห็นนะครับ ซึ่งหลายๆคนเข้าใจว่าแม่งจะเห็นกว้างขึ้นใช่ไหมแต่สำหรับผมคือผมรู้สึกว่าแม่งไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ผมก็จะปิดลงทั้งหมดเลย แสงเงาครับ ถ้าไม่ใช่จังหวะจะถ่ายรูป screenshot สวยๆ ผมจะปิดหมดเลยนะครับ ลดนะครับการ render ลง เอฟเฟกเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าใคร lag มากๆ ก็อาจจะปิดไปเลย ส่วนผมจะเล่นเอฟเฟกระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สองเนี่ยแม่งเถื่อนเกินไปนะ ผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ มันรกนะครับ เอาแค่หนึ่งพอ การเคลื่อนไหวของจอเนี่ยมันคือในส่วนของจอสั่นนะครับ เราปิดได้ กำหนดอัตราส่วนมุมกล้อง dungeon เนี่ยผมจะปิดไว้นะครับ แล้วก็เสียงคงไม่มีอะไรเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆ ทีนี้ในส่วนของกราฟิกเนี่ยมันจะแบ่งแยกกันนะครับ ระหว่างในส่วนของปกติกับ Mission War ใน Mission War เนี่ยผมจะปิดหมดเลย แม้กระทั่งเอฟเฟกต์ด้านล่างปิดหมด จอสั่นปิดหมดเลยแบบนี้นะครับสำหรับผมคือมันไม่ได้ส่งผลต่อการเล่นนะครับ ฉะนั้นเราปิดได้นะครับ เพื่ออัตรา frame rate ที่ดีขึ้น โอเค ต่อมาในส่วนของแสดงครับ มันก็จะแบ่งเป็นสองโซนเหมือนกันก็คือโซนปกติเนี่ยก็คือนอก Mission War นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปกดตรงใน Mission War เนี่ยก็คือเป็นส่วนที่แสดงเฉพาะภายใน Mission War เท่านั้นนะครับ เราก็ตั้งเลยว่าอ่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ อย่างอย่างเช่นนะครับ ชื่อสัตว์เลี้ยงเนี่ย ถ้าเราไม่อยากเห็นก็ปิดนะครับ แต่ถ้าอยากเห็นก็เปิด ไม่อยากเห็นของคนอื่นก็ปิด ถ้าอยากเห็นก็เปิดนะครับ ฉายาก็คือ achievement นะครับ หรือยศที่อยู่บนหัวเรานั่นแหละนะครับ ถ้ารำคาญก็ปิด ไม่รำคาญก็เปิดนะครับ อันนี้เล่นได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ หน้าหน้าต่างนี้สามารถแบบ ปรับตามความต้องการของเราได้นะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของ Mission War เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ บางทีมันรกเกินเพราะมีชื่อ Force Tower นะครับ หรือไอ้ป้อมลอยใน War เนี่ยนะครับรำคาญก็ปิดนะครับ ไม่รำคาญก็เปิดนะครับ เลือด Guardian นะครับ เลือด monster เนี่ยก็คือเลือด Guardian นะครับ อยากจะเปิดอยากจะปิดแล้วแต่พวกคุณ ต่อไปครับ auto นะครับ ฟังก์ชัน battle นะ อันนี้เราจะเลื่อนไปบนสุดก่อน ตรงที่ตั้งฟังก์ชันตรงนี้นะครับ แล้วแต่พวกคุณเลยอ่าว่าเราต้องการใช้งานในรูปแบบไหนนะครับ เดินมั่วก็คือเนี่ยไม่จำกัดนะครับ แม่งไปมั่วซั่วไปหมดนะ ใกล้ๆก็จะเป็นการแบบเหมือนลด scope มันลงมานะครับ ให้อยู่รอบๆตัว ส่วนไกลเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นไปหน่อยนะครับ และจุดปัจจุอ่าจุดปัจจุบันนะครับ ก็คือมันจะไม่ขยับตัวไปไหนเลยอ่าแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าต้องการใช้มันในสถานการณ์ไหนเนาะอ่าถัดมานะครับทางด้านขวาเนี่ยผมจะเปิดแค่โจมตี Monster Quest ก่อนเท่านั้นนะครับ ที่เหลือผมไม่ได้เปิดนะ แล้วก็ใช้ potion นะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆ แต่ก็เปลืองมากๆเช่นกันนะครับ ในข้อแรกเลยก็คือ use เอส พี potion นะครับ เอช พี Potion คืออะไรนะครับ มันก็คือยาเกจนั่นเองนะครับ ส่วนผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เข้าใจเนี่ยก็คือเกมนี้นะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า Battle Mode หรือการแปลงร่างเนาะ ซึ่งมันจะต้องใช้เกจจุดเหลืองๆด้านซ้ายบนนะครับ ทีนี้บางคนปล่อย auto ทั้งคืนหรือปล่อยลงดันโหดๆเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยเกจมันอาจจะไม่พอในหนึ่ง dungeon ครับ เราก็ทำการเปิดครับให้เขาปั๊มเองนะครับ แล้วเราก็ซื้อยาเกจไว้ในตัว อ่า ยาเกจเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีต้นทุนนะครับ ถ้าใครจะเปิดทิ้งไว้นะครับ แปลว่าต้องคำนวณอย่างดีแล้วนะครับว่า คุณพร้อมที่จะรับต้นทุนนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับในการเปิดมันนะครับ เพราะมันสามารถตั้งได้ว่าคุณเนี่ยจะเปิดเนี่ยยาเกจเนี่ยกดมากน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ยคือปรับตามนี้เลยนะฮะห้าเกจเห็นไหมผมกดปุ๊บแม่งเด้งเกจแม่งเด้งทันทีเมื่อกี้นะอ่าถ้าใครดูไม่ทันไปย้อนดูเองนะครับ กดบอกว่าเกจต้องเต็มเท่านั้นถึงจะปั๊มแม่งก็ปั๊มจนเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็ระวังด้วยนะ ส่วนใครเอ่อระวังเรื่องพวกนี้นะครับ กลัวจะ เสียเงินฟรีนะครับ ก็ปิดไปแล้วแล้วปั๊มเองดีกว่าประมาณนั้น ในส่วนของ เอช พี นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี นะครับ ก็คือเลือดและมานา ผมก็จะทำการเปิดไว้ครับ แล้วแต่บางคนอาจจะเต็ม max เลยตั้งร้อยตั้งอะไรแต่ตอนนี้นะครับ ตัวละครเลือดยังไม่เยอะผมจะตั้งประมาณนี้ก่อนแล้วก็มานาไม่เยอะก็ตั้งประมาณนี้นะฮะ เอ่อข้างล่างนะครับ เป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ที่เวอร์ชันนี้เขามีมาแต่ผมไม่แน่ใจว่าคนที่ไปเล่นปินมีไหมนะอ่ะก็คือการใช้งานในตัว Vehicle นะครับ ก็คือ เอ่อเป็นในส่วนของมอไซค์นะครับ มอไซค์ก็ถ้าเราใส่มอไซค์เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเรียกว่ามีมอไซค์ blue นะครับ มอไซค์ อาร์ ดับเบิลยู สาม นะครับ มอไซค์ คิว ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ พี ดับเบิลยู อะไรพวกนี้นะครับ คือมอไซค์พวกนั้นเนี่ย เราต้องใช้ปุ่มในการ summon มันออกมานะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นฟังก์ชันเมื่อเราต้องการใช้งานนะครับ แบบอัตโนมัติเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการเรียกมอไซค์มาให้เราเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ อ่ะ สมมุติเราเดินแบบนี้นะฮะ เราเดินแบบนี้เนี่ย แล้วเราใส่มอไซค์ไว้เนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้ไม่ได้ตั้ง key เพื่อเรียกมอไซค์ขึ้นมาแล้วไม่ยังไม่ทันได้กดเลยนะครับ มอไซค์มันถูกเรียกออกมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ แต่เวลาหยุดเนี่ยมันไม่ลงให้นะครับ คุณจะต้องลงเอง หรือจะต้องกด อ่า ถ้าจะโจมตีก็กดโจมตีเนี่ยมันก็จะลงมาให้นะครับ โอเค แต่ว่าเวลาเราเดินเนี่ย พอมันได้ระยะประมาณนึงเนี่ยนะครับ ตามเวลาของมันเนี่ย มันก็จะขี่มอไซค์โดยอัตโนมัตินะครับ ฟังก์ชันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวก เหมาะกับการลง dungeon มากๆนะครับ เวลาเราเปิด auto ไว้ ถัดไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเก็บไอเทมต่างๆ ซึ่งผมจะไม่ไปยุ่งเลยนะครับ จะไม่ไปยุ่งเลยนะตอนนี้นะ อ่า แต่ว่าในอนาคตเนี่ย เราก็อาจจะเริ่มเรียนรู้นะครับ แล้วก็ปรับมันว่าอะไรควรเก็บอะไรไม่ควรเก็บเนาะ แต่เกมนี้ส่วนใหญ่ก็ควรเก็บหมดทุกอย่างครับ เพราะว่ามันสามารถนำมาย่อยเพื่อเอาเศษนะครับ ในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องเอาโยนร้านเพื่อเอา เอ แอล แซด ด้วยซ้ำนะครับ ก็ผมจะไม่ไปยุ่งกับในส่วนนี้นะ ก็คือเก็บหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของ Auto Extract เนี่ยนะครับมันจะเป็นการ ฟังก์ชันในการย่อยของอัตโนมัติครับ โดยผมจะไม่ไปยุ่งอะไรอีกเช่นกันนะครับอันนี้เป็นตั้งค่าแบบพื้นฐานของเกมหมดเลยนะครับไม่ไปยุ่งเลย แค่เราเปิดก็พอครับ หรือใครอยากจะย่อยเองนะครับโอ้โหแม่ง manual แบบคลาสสิกเลยคุณปิด แต่ผมไม่ไหวครับแม่งเยอะเวลาฟาร์ม auto เนี่ยไม่งั้นคลังมันเต็มนะครับให้เปิดไว้เลยนะแค่นี้ครับ ที่เขา setting มาเนี่ยเท่าที่ผมลองใน closed beta ผมถือว่ามันก็ดีประมาณนึงนะเพราะว่าอย่างของบาง craft เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก Dead Bow นะครับหรือ craft แอมเนี่ย เขาก็จะเก็บไว้ให้เรานะครับต่อให้เป็น craft เขียวก็ตามเพราะว่าบางทีเนี่ยการ craft แอมต่อให้ craft แอมสามมันไม่ค่อยสวยนะแอมสามมันกระจอกนะครับแต่มันเก็บไว้ให้เพราะว่าในสล็อตเนี่ยมันอาจจะมีออฟแอมอยู่ในรูหนึ่งรูก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้เขาก็เลยเก็บไว้ให้นะอ่าฉะนั้น setting แบบพื้นฐานของมันเนี่ยผมว่ามันใช้งานได้แล้วก็แค่เปิดก็พอนะครับ ในส่วนของหัวข้อ game function ครับ มันจะมีโหมดประหยัดพลังงานใครรำคาญนะครับโหมดประหยัดพลังงานมันบ้างนะถ้ารำคาญนะครับก็กดปิดไปเลยฉะนั้นเราก็จะเห็นทุกการเคลื่อนไหวนะครับต่อให้ auto ทิ้งไว้นานแค่ไหนเราก็จะเห็นอยู่ดีนะครับมันจะไม่ตัดไปที่ตัวพักหน้าจอของเกมนะครับส่วนเวลาเนี่ยก็แล้วแต่เราจะตั้งแต่ถ้าปิดแล้วเนี่ยไม่มีความหมายนะครับแต่ถ้าเปิดไว้เนี่ยเราก็ตั้งได้ว่าเท่าไหร่แต่สูงสุดที่สามสิบนาทีนะครับ ทางขวานะไอ้พวกแจ้งเตือนนี้ผมไม่ไปยุ่งนะผมก็เปิดไว้อยู่แล้วส่วน Limit Frame เนี่ยใครที่เข้ามาแล้วบอกหุ้ยคอมแรงแต่มันไม่ลื่นไม่ไหลเลยนะครับทั้งๆที่ปรับ Emulator มาอย่างดีนะ เพราะมันอาจจะตั้งไว้ที่สามสิบเฟรมครับ อ่าภาพมันก็เลยดูไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เราอาจจะปรับมาเป็นที่หกสิบเฟรมก็ได้ล็อกไว้หรือจะเป็นไม่จำกัดเลยก็ได้ซึ่งผมจะตั้งเป็นไม่จำกัดนะครับเพราะว่าสเปคคอมผมมัน ไม่ใช่แค่ของผมหรอกของพวกคุณหลายๆคนแหละนะครับมันเหลือๆสำหรับเกมนี้เลยนะครับก็ตั้งเป็นไม่จำกัดไปซะแต่ถ้าใครเล่นในมือถือที่สเปคค่อนข้างต่ำนะครับแล้วบางทีมันร้อนมันเด้งเร็วนะครับเราจะเราจะแค่ปล่อย auto เราไม่อยากให้มันกินแบตมากนะครับคุณลดเฟรมลงเหลือยี่สิบเลย เพราะเราไม่ได้จะเล่นเราปล่อย auto ถูกไหมลดเฟรมลงครับแล้วมือถือจะไม่ร้อนมากนะอ่ะอันนี้ผมตั้งเป็นไม่จำกัดไว้ก่อน โอเคครับ ใน option ของเกมเนี่ยก็จะมีแค่ประมาณนี้แหละตัวเกมไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับที่เหลือก็ ง่ายๆครับเล่นเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้าข้อมูลตรงไหนเนี่ยมันตกหล่นไปนะครับหรือมันผิดพลาดไปเนี่ยก็ ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้แก้ไขให้ในรอบหน้านะไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าหรือในไลฟ์นะ ตอนนี้ต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ